สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หุ้นนิเคอิก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับวันนี้จะได้มามาช้าวันนี้ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับ สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้านะครับ เน้นที่ห้าหกเจ็ดข้างหน้านี้นะครับห้าหกเจ็ดที่ข้างหน้านะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ เราจะมาเน้นที่หนึ่งเป็นหลักนะ หนึ่งตรงนี้นะครับหนึ่งตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้นะครับ ครับ หนึ่งนะครับ ครับตรงนี้นะครับ จดเอานะครับ เรียบร้อยนะครับหุ้นนี่คืออีกเช้านะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับดวงดีเฮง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 นะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ครับ ครับตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะขออภัยด้วยนะครับ วันนี้มันมัน มันรีบนะครับ มันรีบก็เลยรีบรีบทำนะครับ ประมาณนี้ขอไม่ทันนะครับ ฝนก็ตกทั้งวันเลย อุปสรรคเยอะแยะเลยวันนี้ แต่ก็สู้ๆนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ สวัสดีครับ